เหรอ
อย่าลืมกด
ทำไมพูดคำเดียวกับที่เขาฝัน
ไลค์กด subscribe ให้ห้องเราด้วยนะคะผมค่ะ
ขนมเท่าไหร่
ที่ทำให้เกมแหลกที่สุด โอเค อย่างแรกนะ
หนึ่งพันเหรอ
ก็ดูกันแล้วกัน
อะ
กด play แบบนี้ เราก็ทำแบบนี้นะ
ให้เท่าไหร่นะ
เอาเจ้าตัวปืนตัวนี้มาด้านล่างสุด
อ้วน โอ้โหแสดงว่าถูกเยอะนะอ้วน
อืม
โอ้โอ้
โอ้แสดงว่าถูกเป็นแสนนะเนี่ย
เอามาแล้วก็กดฟีด
โอ้ยพี่หา
ใครจะถูก
กดฟีดตรงนี้
นี่ ดวงดีที่เป่งเลยเหรอ
กุ
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนเลี้ยงด้วย
โฆษณา จะตัดภาพไปเลยแล้วกัน กดตรงนี้
อืม
แทงใต้ดินเหรอ
โอ้
ถ้ากดไปแล้วก็ไปกดตรงที่
ดีแหละ
จี จี
แทงไม่
พอกดแล้วก็ก็จะได้แบบนี้
โอ้โห
คือใต้ดินน่ะมากเอาจริงถ้าเขาแทง สมมติเขายี่สิบเขาได้แปด
จะเป็นเกมบั๊กแบบนี้เลย
ถ้าเขาแทงสองร้อยเขาได้แปดหมื่นนะ
อืม
คือสามตัวมันได้เยอะ
นี่คือบั๊กทั้งหมดในเกม
อืม
ที่โคตรโกง